ว้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ที่ สิบเอ็ด นะครับ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ ไม่คิดไม่ฝันว่าเป็นวันธรรมดายังคนเยอะขนาดนี้นะ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ ฮะ วันอาทิตย์ไปเลยจริงๆเมืองไทยนะครับผม โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะจะเยอะไปไหนครับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูด้านนู้นนะฮะ ด้านเครื่องเล่นว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ บรรยากาศดีๆนะ เพราะช่วงนี้ผมก็ถ่ายบ่อยแล้วเนาะ อ่านะท่องเที่ยวขึ้นเรือนะครับ ขึ้นเรือดินเนอร์นะ ว้าว เยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้นะ ว้าว เยอะนะครับ วันนี้ขนาดวันจันทร์นะครับ ก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ มองหาคนไทยแทบไม่เห็น ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปดูบรรยากาศด้านนู้นบ้างนะ ด้านมีที่มีเครื่องเล่นนะ ไปดูว่านักท่องเที่ยวเยอะไหมนะ ทางสวนที่นั่งพักผ่อน แล้วก็มีต้นคริสต์มาสริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มีเครื่องเล่นให้เล่นนะครับ ด้านนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่คนจะขึ้นเรือดินเนอร์กันนะครับก็พอมีนะ ท่านผู้ชม ก็พอมีนะ เยอะเหมือนกันนะ ก็มีทั่วไปแหละฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ นักท่องเที่ยวนั่งพักผ่อนนะครับ สบายใจ เดินเที่ยวเหนื่อยก็มานั่งพักผ่อน นี่นะฮะ โดม โดมไดโนเสาร์ รังไข่ไดโนเสาร์ฮะ สวยงามจริงนะ เปิดไฟ ว้าว เปิดไฟสลับแสงสีนะ สวยงามมากเลย บรรยากาศดีครับวันนี้ อากาศเย็นๆนะครับ ไม่ร้อน
หาแพ็คได้ว่า ไปเมืองจีนนะตรงนี้จะไฟสว่างหมดเลยไง
โอ้โหด้านนี้เรือดินเนอร์จอดรอ จอดรอที่จะไปรับนักท่องเที่ยวนะฮะ ว้าวบรรยากาศนี่ก็นั่งชิวๆสบายๆนะ นั่งฟรีนะฮะ ใครเมื่อยก็มานั่งฟรี มีโต๊ะให้นั่งนะสบายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดมาก โอ้โหเรือด้านนี้นะสวยมาก ต่อแถวกันนะเพื่อรอ ไปรับนักท่องเที่ยวนะที่จะขึ้นเรือดินเนอร์นะครับผม สุดยอดนะครับ ทำให้ชาวต่างฝรั่งต่างชาตินี่ชื่นชอบนะฮะ เรือดินเนอร์ไทย โอ้โหด้านนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ บนสวนที่ มีนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนมานั่งเอาลูกหลานมาเล่นด้วยนะมีเครื่องเล่น สำหรับเด็กๆนะ
หันยังไวอ่ะหันคมนี้เลย
ว้าวต้นคริสต์มาสที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะวิวสวยๆ กับวิวเรือดินเนอร์นะครับผม เรือดินเนอร์ก็สวย ต้นคริสต์มาสก็สวย สวยทั้งหมดเลย มองไปมุมนี้ก็สวยวิวสวย แสงสีของโดมนะฮะ โดมไดโนเสาร์แล้วก็เครื่องเล่น เนี่ยชาวฝรั่งต่างชาตินะมันนั่งเป็นครอบครัวเลยนะครับผม ว้าวสุดยอดจริงๆนะนั่งชิลๆเป็นครอบครัวเลย โอ้โหเด็กๆเล่นกันสนุกสนานเลยนะฮะ ว้าวสวยมากเลยนะ นี่ฮะ ครอบครัวฝรั่ง ชื่นชอบเมืองไทยขนาดไหนมานั่งชิลๆพาครอบครัวมานั่งเล่นสบายๆนะ กับต้นคริสต์มาสวิวสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา เมืองไทยนี่สุดยอดจริงๆนะชาวฝรั่งต่างชาติชื่นชอบนะ ท่องเที่ยวปลอดภัย ไปไหนมาไหนคนเดียวก็ไปได้นะน้องที่ท่องเที่ยว นั่งรถไฟไปนู่นจังหวัดกาญนะครับ ไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ ไม่ต้องกลัวนะอ้าวเครื่องเล่นขึ้นแล้วนะครับผม ว้าวนี่เครื่องเล่นสูงๆนะ ว้าวผู้คนนั่งชิลๆกันนะครับพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากเที่ยวเหนื่อยแล้วก็นั่งพักผ่อน สนุกสนานกันใหญ่เลยนะฮะ เด็กๆ ว้าว <laughs> นักท่องเที่ยวบอกว้าวเลย เห็นเครื่องเล่นนะฮะ สูงๆ เดี๋ยวเรานะฮะ ไปขึ้นไปดูด้านบนว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นแต่วิวด้านนอกเข้าไปดูด้านในบ้างแล้วนะครับผมทีนี้ ก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับด้านใน ว้าว สุดอลังการ นี่นะฮะภายใน โดมไดโนเสาร์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ไดโนเสาร์ที่เข้าชมนะฮะหุ่นไดโนเสาร์ เป็นถ้ำด้านในนะเป็นถ้ำไดโนเสาร์ ด้านบนก็จะเป็น โดมอย่างนี้เลยนะฮะสวยงามยิ่งนักนะครับผม ว้าว อลังการนะ สุดยอดสวยงามมากนะครับ ยิ่งไฟเปลี่ยนสีนะทำให้มี ความแบบ หรูหราอลังการ หรูหรามากนะ ขึ้นไปด้านบนอีกนะ ว่าเปลี่ยนสีนะ ไฟก็ทำให้ความสวยงาม ตระการตาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความอลังการความหรูหรา โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะก็พาท่านผู้ชมขึ้นมาดูนะบรรยากาศด้านบนแล้วก็ได้เห็นด้านล่างด้วยนะฮะว้าว เปลี่ยนสีสว่างไสว เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะในคลิปต่อไป สวยงามมากจริงๆนะสวัสดีครับ